Ding-Dong สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ฟูวาก็จะมาเล่าความฝันให้ทุกคนฟังค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะไม่ใช่ความฝันที่อยากให้เป็นนะ แต่มันคือเมื่อคืนนะฝันร้าย ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ คือทุกคนจำได้ใช่ไหม สิ่งที่ว่าไม่ชอบเนี่ยมันคือซอมบี้ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยฟูวาก็ดันไปฝันถึงซอมบี้ซะได้ละค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่ามันไม่ใช่ฝันปกติทุกคน คือเราฝันตอนแรกอะเรารู้ เรายังไม่รู้ตัวว่าเราฝัน เราก็แบบ เหมือนเรารู้สึกว่าเรากำลังเล่นเกมเกมหนึ่งอยู่ อืม เราเล่นเกมเกมหนึ่งอยู่
เราเล่นเกมเกมหนึ่งอยู่
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อยู่ <laughs> เราเล่นเกมเกมหนึ่งอยู่นะคะ แล้วก็เหมือนแบบเป็นเกมเนื้อเรื่อง แล้วทีนี้เราก็เล่นไปตามบทเรื่อยๆ ปรากฏว่าเกมนั้นน่ะ เป็นเกมเกี่ยวกับซอมบี้ แล้วโลกที่ซอมบี้กำลังระบาดทุกคน ไอเราก็แบบพอรู้ว่าเป็นเรื่องของซอมบี้อ่ะ ในฝันนั้นจำได้เลยว่าเราพยายามกด alternate เว้ย ไม่ใช่ alternate ดิ อี เอส ซี เราฝันว่าเราพยายามกด อี เอส ซี ตลอดเวลา ออกสิ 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 กด อี เอส ซี ออก อี เอส ซี จนสักพักเรารู้สึกว่าคีย์บอร์ดมันลอยเว้ย ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบว่าคีย์บอร์ดมันลอยติดมือนะ มันคือเรารู้สึกกดไปกดอากาศอยู่ เราก็เลยแบบ เฮ้ย แบบ เฮ้ย มัน มันไม่ใช่ความฝัน เอ้ย มันไม่ใช่ อันนั้นแล้วอะมันไม่ใช่เกมแล้วอะมันต้องเป็นความฝันแน่ๆเลยอะหรือ หรือไม่ก็เป็นชีวิตจริงแน่เลยทำไงดี สักพักก็แบบ เฮ้ย ชีวิตจริงไม่น่า ไม่น่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ มันต้องเป็นความฝันแน่ๆ ทำไงดี ออกจากฝันไม่ได้ กด อี เอส ซี ก็กดออกจากฝันไม่ได้ ทำยังไงดี นั่นแหละค่ะ เท่านั้นแหละ พยายามออกจากฝัน สักพักอะเราเหมือนเห็นร่างตัวเองอะนอนอยู่บนเตียงเว้ย แล้วพยายามกดปุ่ม อี เอส ซี กลางอากาศอยู่แบบ ช่วยด้วย ช่วยด้วย กดปุ่ม อี เอส ซี แล้วมันไม่ออกจากความฝันสักที เอ้ย ทำไงดี ทำไงดี หลับตา แล้วมันก็ไปโผล่ในฝัน อีกรอบนึง ที่โลกซอมบี้กำลังระบาดทุกคน ไอเราก็รู้ว่าฝันเราก็แบบพยายามแบบ ถ้าฝันนั้นเราต้องลอยได้ ลอย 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 แล้วมันก็ลอยทุกคน แล้วเราก็ลอยหนีซอมบี้ จนจบฝันเลย ถ้าไม่มีคนมาปลุกตอนนั้นนะ ก็คือยังอยู่ในฝันนะทุกคน น่ากลัวมาก ไม่อยากให้ฝันแบบนี้อีกแล้ว ไม่เอาแล้ว